การปฏิบัติงานตามภารกิจของมหาวิทยาลัยจะดำเนินการไปด้วยความยุติธรรมโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ สวัสดีครับพี่น้องชาวราชมงคลทุกท่านครับขณะนี้มหาวิทยาลัยของเราได้ดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ITA นะครับโดยเราได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการเพื่อพิจารณาตัวชี้วัดนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยเราได้คะแนนยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่นักนะครับเราก็มีกรรมการเพื่อวิเคราะห์ประเด็น ในข้อบกพร่องหรือจุดอ่อน ในปีที่ผ่านมาเพื่อที่จะต้องแก้ไข อย่างเร่งด่วนหรือในประเด็นที่ดีแล้วก็จะจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับโดยคณะกรรมการได้ปรับปรุงพัฒนาเนี่ยได้กำหนดผู้รับผิดชอบและผู้เกี่ยวข้องดำเนินการตามระยะเวลาและกำกับติดตามอย่างชัดเจนนะครับเพื่อนำไปสู่ ความมีคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับโดยในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ ITA เนี่ยโดยหน่วยงานนะครับเรามีโครงการที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เราจะดำเนินการปรับปรุงระบบกลไกการร้องเรียนมีร้องเรียนเรื่องทั่วไปแล้วก็เรื่องร้องเรียนการทุจริตนะครับที่สะดวกและเข้าถึงง่ายภายใต้การควบคุมข้อมูลของผู้ร้องเรียนให้มีความปลอดภัยนะครับอันดับที่สองเราจะปรับปรุงระบบกลไกผลการตรวจสอบทั้งภายในและภายนอกให้บุคลากรทราบอย่างทั่วถึงกันนะครับ ลำดับที่สามเราจะปรับปรุงแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างมีประสิทธิภาพ ลำดับที่สี่เราจะปรับปรุงระบบกลไกมาตรการการป้องกันการทุจริตภายใต้หน่วยงานให้มีประสิทธิภาพและส่งเสริมให้บุคลากรมีจริยธรรมในการปฏิบัติงาน ลำดับที่ห้าเราจะปรับปรุงแผนงานแผนงบประมาณข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างการจัดหาพัสดุการตรวจรับพัสดุให้เป็นปัจจุบันและสามารถให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายและสะดวก และเพื่อให้มหาวิทยาลัยของเรานะครับมีการปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสและยุติธรรมนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานและก็ผู้มารับบริการนะครับก็ขอความร่วมมือจากผู้ปฏิบัติงานของเราทุกคนนะครับปฏิบัติงานตามกฎระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องและก็ให้บริการอย่างเสมอภาคมีน้ำใจมีมิตรไมตรีต่อกันผมในนามผู้บริหารสูงสุดของมหาวิทยาลัยขอยืนยันต่อชาวราชมงคลทุกท่านและก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกท่านนะครับว่าการปฏิบัติงานตามภารกิจของมหาวิทยาลัยจะดำเนินการไปด้วยความยุติธรรมโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ขอบคุณครับ